เออแบบเอ้ยนักเขียนเขียนดีมากๆ เขียนแบบตอนจบแบบช็อกแบบเฮ้ยแบบช็อกอะเออเอาจริงช็อกแล้วก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน WorldYmint นะคะ คลิปนี้นะคะ แน่นอนว่าเราเนี่ยก็จะมาแนะนำนิยายวายเหมือนเดิมนะคะทุกคน นิยายวายเรื่องนี้ก็จะบอกว่าสนุกมากทุกคนสนุกมากหลอนมากแล้วก็ลุ้นมากๆนะคะ อ่านแล้วแบบเออไม่เบื่อเลยทุกคนแนะนำมากๆนะคะ เรื่องนี้ เรื่องนั้นนะคะก็คือเรื่องนี้เลย นี่ เดือนพรางนะคะของคุณนักเขียน Violetrain เนาะเรื่องนี้นะคะเล่มละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ แล้วก็มีลงใน Readawrite นะคะ อ่านฟรี สิบ ตอน หลังจากนั้นนะคะเขาก็ปิดตอนเนาะซึ่งถ้าใครไปอ่านแล้วแบบชอบอะไรอย่างนี้นะ ก็จัดเล่มจัดอีบุ๊กได้เลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวผีเออแนวลี้ลับ แนวลุ้นแนวระทึกอ่านแล้วแบบอยากรู้อยากรู้อยากรู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาดูเรื่องย่อๆนะคะ เรื่องย่อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของนายเอกนะที่ชื่อเขน เขนนะคะเขาก็เป็นเหมือน copywriter เนาะก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยจะต้องออกไปทำงานนอกสถานที่นะคะ นั่นก็คือออกไปทำงานกับทีมงานที่สถานที่สถานที่หนึ่งที่เป็นเหมือนบ้านไม้โบราณค่ะทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งพอไปถึงบ้านไม้หลังนั้นนะทุกคนบรรยากาศคือดูน่ากลัวมาก แล้วมันมีเพื่อนของนายเอกที่เป็นหนึ่งในทีมงานเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเซนส์มีเซนส์แบบเรื่องลี้ลับเรื่องผีเนี่ยเขาก็สัมผัสได้ว่าบ้านหลังเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนทุกคน แต่นายเอกของเราก็คือไม่เคยมีเซนส์ใดๆด้านนี้เลยนะคะ หลังจากทำงานไป สองสาม วันแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรเนาะก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะที่ทีมงานกับนายเอกเนี่ยเหมือนทำงานเสร็จไปแล้วระดับหนึ่งเนาะเขาก็พากันไปเที่ยวค่ะทุกคนไปเที่ยวดอยแห่งหนึ่งเนาะแต่ว่าขากลับเนี่ยกลับประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็คือเหมือนขับรถมาแล้วลื่นแล้วฝนก็ตกอะไรเงี้ยค่ะทำให้นายเอกเนี่ยประสบอุบัติเหตุเนาะศีรษะกระแทกมีแผลแล้วก็สลบไปนะคะ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็มีแบบเออเป็นแผลอะไรนิดหน่อยเนาะแต่หลังจากที่นายเอกนะคะฟื้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยสามารถรับรู้สิ่งที่ไม่ควรเห็นสิ่งที่ไม่ควรได้ยินได้ค่ะทุกคนมันเริ่มจากการที่เขานอนแล้วเขาฝัน ซึ่งฝันนั้นอะมันเหมือนจริงมากๆมากๆมากๆนะคะ ในฝันนะเขาก็จะเจอกับผีผู้หญิงค่ะทุกคนที่แบบใส่ชุดไทยใส่แบบเล็บที่เขาฟอนะทุกคนเออกับพระเอกทุกคนพระเอกนะคะ ชื่อมาดเนาะซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนตอนแรกๆนะคะนายเอกก็จะฝันถึงพระเอกเนี่ยบ่อยมาก มีทั้งฝันถึงตอนช่วงวัยเด็กนะคะ ช่วงวัยรุ่นแล้วก็ช่วงวัยผู้ใหญ่นะคะ ตอนแรกก็แค่ฝันเนาะทุกคนแต่หลังๆมาคือเหมือนเห็นเป็นภาพจริงจัง มากๆนะคะ ซึ่งพอเขามีเซนส์ปุ๊บอะเขาก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างแปลกประหลาดนั่นก็คือเขาเนี่ยเพิ่งสังเกตว่าตัวเองเนี่ยวนลูปค่ะทุกคนเหมือนประมาณว่าไม่สามารถออกไปจากจังหวัดนี้ได้ วนกลับมาที่บ้านไม้หลังนี้ ทุกวันต้องนอนที่บ้านไม้หลังนี้อะไรเงี้ยก็คือว่าตื่นมาใช่ไหมเขาอะสามารถออกจากบ้านไม้หลังนี้ได้ ไปร้านอาหารไปคาเฟ่ไปห้องสมุดไปดอยไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่สามารถออกจากจังหวัดนี้ได้ ก็คือเหมือนเขาอะพยายามซื้อตั๋วจองรถบัสอะไรเงี้ยเนาะสุดท้ายแล้วอะมันก็จะวนกลับมาที่บ้านหลังนี้ คือไม่ใช่แค่นายเอกคนเดียวนะคะ ที่รู้สึกวนลูปคือมีเพื่อนมีทีมงานอีกห้าคนเนาะที่วนลูปเหมือนกันทุกคน ทุกคนก็แบบช็อกมากทำไมถึงวนลูปอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่มีนายเอกคนเดียวที่ฝันแล้วก็สัมผัสว่ามันมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลนายเอกเนี่ยคิดว่าพระเอกนะคะ ไม่อยากให้นายเอกออกไปจากบ้านหลังนี้ นายเอกเนี่ยก็พยายามเหมือนเข้าหาพระเอกเนาะพยายามฝันพยายามแบบว้าไปหาพระเอกอะไรเงี้ยพยายามประติดประต่อเรื่องราวผีผู้หญิงที่อยู่ในบ้านกับพระเอกนะคะ ซึ่งเราอ่ะจะยังไม่สปอยแน่นอนว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่นายเอกได้คุยกับพระเอกเออมากขึ้นมากขึ้นเนาะเขาก็รู้สึกเหมือนเออชอบพระเอกเงี้ยแล้วพระเอกนะคะ ในยุคโบราณเนี่ยเนาะในตอนนั้นอ่ะเขาก็มีรสนิยมเป็นแบบชอบเพศเดียวกันเออพระเอกอ่ะก็ชอบนายเอกด้วยทุกคนแต่ยังไงใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยนายเอกเป็นคนกับพระเอกเป็นผีอะไรเงี้ยเออมันจะรักกันมันจะอะไรได้ยังไงนะคะ เราก็จะขอหยุดสปอยไว้เพียงเท่านี้เนาะจะบอกว่าตอนอ่านคือแบบหลอนมากทุกคนเราอ่ะไม่สามารถอ่านตอนกลางคืนได้เออเราต้องเก็บไว้อ่านตอนกลางวันอะเรารู้สึกว่าผีผู้หญิงใส่ชุดไทยมันดูเหมือนจริงเกินไปเออมันน่ากลัวมากเลยนะคะแล้วก็มี เอ็น ซี ค่ะทุกคน เอ็น ซี น่าจะประมาณตอนสองตอนนะคะ คือจะบอกว่าตอนเราอ่านอะเราพยายามคิดมากเลยนะว่าทำไมถึงวนลูปแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรทำยังไงถึงจะออกจากลูปนั้นได้อะไรเงี้ยซึ่งพออ่านจบปุ๊บแล้วแบบช็อกมากจ้าไม่เคยคิดถึงเวนี้เลยว่าแบบเออตอนจบมันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเอ้ยนักเขียนเขียนดีมากๆเขียนแบบตอนจบแบบช็อกแบบเฮ้ยแบบช็อกอะเออเอาจริงช็อกแล้วก็พออ่านจบปุ๊บใช่ไหมคะก็จะมีตอนพิเศษเพื่อนๆต้องได้อ่านตอนพิเศษนะเพราะว่าตอนพิเศษเนี่ยจะเยียวยาจิตใจของเรามากๆนะคะสำหรับใครที่อยากรู้สปอยนะเดี๋ยวเราสปอยไว้ท้ายคลิปนิดนึงนะคะว่ามันจบยังไงเนาะแต่เราแนะนำนะคะเพื่อนๆให้อ่านไปลุ้นไปจะแบบสนุกมากกว่าคือถ้ารู้ตอนจบมันจะไม่สนุกนะเราว่าเออแต่ว่าเราจะสปอยไว้นะคะสำหรับคนที่อยากรู้ตอนจบแบบจริงๆนะก็คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนละกันเนาะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะคะบ๊ายบายค่ะ สำหรับสปอยตอนจบนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ช็อกมาก สรุปนะคะว่านายเอกของเราเนี่ยได้ตายไปตั้งแต่ตอนอุบัติเหตุรถครั้งนั้นแล้วทุกคนก็คือว่าที่วนลูปไม่ไปไหนเนี่ยก็เพราะว่าวิญญาณเหมือนแบบยังอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วพระเอกที่ชื่อมาดเนี่ยก็คือเป็นคนที่เห็นผีได้ทุกคนเออนายเอกก็จะวาร์ปไปวาร์ปมาแบบช่วงตอนพระเอกเป็นเด็กใช่ไหมเออพระเอกก็จะได้เห็นนายเอกผีตนเนี้ยแล้วก็ตอนโตก็จะได้เห็นตนเนี้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็คือนายเอกก็ต้องเป็นผีแล้วก็เป็นวิญญาณแล้วก็ไปเกิดใหม่นะคะ แล้วตอนพิเศษก็คือนายเอกอ่ะเหมือนจะกลับมาเกิดเป็นลูกของบ่าวรับใช้ในเรือนของพระเอกนั่นแหละ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็แบบส่งเสียเรียนจนโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็รักกันในตอนที่นายเอกได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เออประมาณนั้นนะคะ ต้องได้อ่านตอนพิเศษอะถ้าไม่ได้อ่านตอนพิเศษนี่คือแบบ bad end อะเออ bad end สำหรับเรามากๆนะคะ โอเคก็ลาไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบาย